วันหนึ่งในฤดูร้อนที่แดดร้อนระอุตายายที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้ หลังเล็กๆอยู่กลางไร่ข้าวโพดที่ห่างไกลจากตัวอำเภอมากได้ออกไปทำงานในไร่ตามปกติท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของทุ่งนาไร่ข้าวโพดสีเขียวขจีทอดยาวไปสุดตาไม่มีอะไรในโลกจะสามารถขัดขวางความสงบของวันนี้ได้จนกระทั่งมีบางอย่างผิดปกติ ยายสมพรกำลังเดินเก็บลูกข้าวโพดอยู่ใกล้แปลงไร่อ้อยพอหันไปข้างๆ ก็เห็นร่างบางอย่างที่อยู่ท่ามกลางพงอ้อยสูงลมพัด ให้พืชพันธุ์ขยับไปมายายสมพรยืนนิ่งตาก็มองเห็นว่ามีร่างกายของชายคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นร่างนั้น ไม่ได้ขยับเลยยายสมพรรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วตัวทันทีที่เธอเห็นร่างนั้นก็รีบวิ่งไปหาตายายทัศน์ที่อยู่ใกล้ๆตายายตายายมาดูสิคะมีคนบาดเจ็บอยู่ในไร่ยายสมพรพูดเสียงสั่นๆตายายทัศน์ลุกขึ้นจากการเก็บข้าวโพดและรีบเดินตามภรรยาไปยังจุดที่เธอบอก เขาเห็นร่างของชายคนหนึ่งนอนอยู่กับพื้นร่างกายซีดขาวไม่มีการขยับเขาเริ่มสงสัยว่านี่อาจจะเป็นคนที่มีอุบัติเหตุหรือคนที่หลงทางมาจนสิ้นใจ ทั้งสองคนตกใจมากแต่ก็รู้ดีว่า ต้องรีบแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ร่างนั้นไม่มีเอกสารหรือสิ่งที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเขาคือใคร และไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายเพียงแค่ร่างนั้นนอนนิ่งเหมือนกับหลับไปตลอดกาล หลังจากที่แจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วตำรวจก็ทำการตรวจสอบร่างอย่างละเอียดแต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆที่สามารถช่วยระบุตัวตนของชายผู้นั้นได้พวกเขาจึงสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเป็นคนเร่ร่อนหรือผู้ที่เดินทางมาจากที่ไกลๆซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุหรือป่วยจนเสียชีวิตในไร่นี้ เจ้าหน้าที่ทำการบันทึกเหตุการณ์และตรวจสอบจนกระทั่งเสร็จสิ้น แต่ชายคนนั้นก็ยังคงเป็นปริศนา และไร่ของตายายกลับมาสงบเงียบอีกครั้งตายายรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาในใจแม้จะไม่ได้พบอะไรที่น่าสงสัยแต่รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาแล้ว หลังจากการพบศพของชายคนที่ไร่นาตายายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกไขปริศนาเสียงของลมพัดผ่านทุ่งนาในตอนกลางคืนดูเหมือนจะไม่สามารถขจัดความรู้สึกผิดปกติที่เริ่มคืบคลานเข้ามาได้ตายายเริ่มระแวดระวังขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาค่ำคืนที่ทุกอย่างเงียบสงบ คืนแรกหลังจากการพบศพตายายตัดสินใจเฝ้ารักษาความปลอดภัยในไร่ของตนเอง โดยเฉพาะบริเวณที่พบศพของชายคนนั้น พวกเขาเตรียมไฟฉายและเครื่องมือบางอ่อย่างเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์ในยามค่ำคืนทุกคืน ที่ตายายออกไปเดินตรวจดูไร่ด้วยกันท้องฟ้ามืดมิดจนแทบไม่เห็นอะไรเลย นอกจากแสงไฟจากตะเกียงที่พวกเขาถือไปด้วย ในคืนที่สองที่เฝ้าดูตายายเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า ที่ไม่คุ้นเคยจากทุ่งนารอบๆบ้านเสียงนั้นเบาๆแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้รู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดตายายหยุดเดินและมองไปยังทิศทางที่เสียงมาจากนั้นแต่เมื่อหันไปก็ไม่เห็นอะไรเลย แปลกจังเสียงมันเหมือนมีคนเดินรอบบ้านยายสมพรพูดด้วยเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวล ตายายทัดนิ่งเงียบเขาไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไรเพราะมันไม่ได้เป็นเสียงสัตว์ป่าหรือเสียงที่เกิดจากลมพัดผ่านต้นไม้แต่เป็นเสียงฝีเท้าที่ชัดเจนราวกับมีคนเดินวงเวียนรอบบ้านจริง ฮ่าฮ่า พวกเขาค่อยๆเดินไปยังจุดที่เสียงมาจากนั้นแต่ก็ไม่พบอะไรทุกอย่างเงียบสงบเหมือนเดิมตายายยืนอยู่สักพักเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกพวกเขาตัดสินใจเดินกลับไปที่บ้านแต่ในใจลึกๆก็ยังคาใจอยู่ดี เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนมาที่นี่ในตอนกลางคืนแบบนี้ ตายายทัดพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังไม่แน่ใจ เมื่อกลับถึงบ้านตายายก็ไม่ได้พูดอะไรมากพวกเขานั่งเงียบๆราวกับต่างคนต่างกำลังคิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลานอนทั้งสองก็พยายามหลับไปแต่เสียงฝีเท้านั้นยังคงดังก้องในหูของตายายทั้งคู่รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ค้างคาอยู่ในไร่ของตนเองและมันอาจจะเกี่ยวข้องกับชายที่เสียชีวิตที่พวกเขาพบ หลังจากคืนนั้นตายายยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องเฝ้าระวังให้ดีขึ้นในคืนถัดไปและหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมเสียงแปลกๆนี้ถึงเกิดขึ้นในไร่ของพวกเขา ความรู้สึกกังวลที่ค้างคาอยู่ในใจของตายายไม่ยอมหายไปทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับชายที่เสียชีวิต ในไร่ของพวกเขาพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับการพบศพนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้พวกเขาเริ่มตั้งคำถามมากขึ้น ตายายทัศน์พยายามค้นหาข้อมูลจากชาวบ้าน ในละแวกใกล้เคียงเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายที่เสียชีวิต ในไร่แต่ไม่มีใครเคยเห็นชายคนนี้มาก่อนพวกเขาพยายามถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับการสืบสวนแต่ก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ตำรวจบอกเพียงว่าเขาอาจจะเป็นคนเร่ร่อนหรือผู้ที่มีประวัติไม่ดีบางคนที่หลงทางมา แต่ยังไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของเขาได้ วันหนึ่งตายายสมพรออกไปเดินในตลาดของหมู่บ้าน และบังเอิญได้ยิน เรื่องเล่าจากชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่หายตัวไปในพื้นที่ใกล้เคียงหลายปีแล้วเขาเป็นคนที่เคยทำงานในฟาร์มข้างๆไร่ของตายายแต่อยู่ดีๆก็หายตัวไปจากที่นั่นและไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน เขาเคยเป็นคนที่ทำงานที่ฟาร์มข้างๆนี่แหละ เขาเคยบอกว่าจะไปหางานใหม่ที่เมืองแต่ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ชาวบ้านคนหนึ่งพูด คำพูดนี้ทำให้ยายสมพรเริ่มสงสัยขึ้นว่าชายที่เสียชีวิต ในไร่ของพวกเขาอาจจะเป็นชายคนเดียวกับที่หายไปหลายปีที่แล้ว ยายสมพรรีบกลับไปที่บ้านและเล่าให้ตายายทัดฟัง อาจจะเป็นเขาคนนั้นที่หายไปจริงๆนะตายาย ยายสมพรพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความคิด ตายายทัดครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนจะพูดว่า ถ้าเป็นเขาจริงๆเราก็ต้องหาความจริงให้ได้ว่าเขาหายไปเพราะอะไร พวกเขาตัดสินใจที่จะไปตามหาข้อมูลเพิ่มเติม จากฟาร์มเก่าที่ชายคนนั้น เคยทำงานอยู่และพบว่ามีคนในครอบครัวของชายคนนั้น เคยพูดถึงว่าเขาหายไปโดยไม่บอกใคร และไม่เคยกลับมาที่บ้านตั้งแต่นั้น ในที่สุดตายายได้ค้นพบว่าชายที่เสียชีวิต ในไร่ของพวกเขาคือชายที่หายไปหลายปีจริงๆ แต่คำถามยังคงอยู่ว่า เขาหายไปทำไม และทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวในไร่ของพวกเขาในเวลานี้ ตายายรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนา และพวกเขาต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่เรื่องราวจะซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อความจริงเริ่มปรากฏตายายตัดสินใจที่จะดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับชายที่เสียชีวิต ในไร่ของพวกเขา โดยพวกเขาต้องการทราบว่าชายคนนั้นหายตัวไปได้อย่างไร และทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวที่ไร่ในเวลานี้ หลังจากการตรวจสอบกับชาวบ้านและค้นหาข้อมูลจากฟาร์มเก่าพวกเขาได้เรียนรู้ว่าชายที่เสียชีวิตคนนั้นคือ นายบรรจง ซึ่งเป็นชายคนหนึ่งที่เคยทำงานในฟาร์มเก่าใกล้ไร่ของพวกเขา วันหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยรู้จักนายบรรจงได้เข้ามาหาตายายพูดถึงเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยมาก่อนเขาบอกว่า นายบรรจงเป็นคนดีแต่เขามีปัญหาครอบครัวหนักเขาหายไปตั้งแต่เมื่อหลายปีที่แล้ว หลังจากทะเลาะกับภรรยาและไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ชาวบ้านเล่าต่อไปว่านายบรรจงเคยมีความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้คนในหมู่บ้าน ไม่เคยเห็นเขาหลังจากที่เขาหายตัวไปแต่บางคนบอกว่าพวกเขาเห็นเขาเดินไปทางที่ไร่ของตายายตั้งแต่เวลานั้น พวกเราเคยได้ยินว่าเขาหวังจะกลับมาหาครอบครัว แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ชาวบ้านคนเดิมกล่าว นานมาแล้ว หลายปีที่เขาหายไปบางคนเชื่อว่าเขาหมดหวังจนตัดสินใจเดินทางไปไหนสักที่หรือไม่ก็หายไปจากโลกนี้ เมื่อฟังเรื่องราวนี้แล้วตายายเริ่มเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาคิดว่านายบรรจงอาจจะยังไม่ได้หมดหวังหรือฆ่าตัวตายตามที่คิดในตอนแรก แต่เขาอาจจะมีปัญหาภายในใจที่ทำให้เขาหนีจากทุกอย่างที่คุ้นเคย จนเกิดการเดินทางมายังไร่ของตายาย ซึ่งอาจจะเป็นการกลับมาเพื่อพยายามหาทางออกจากความทุกข์ที่เขารู้สึก เพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมตายายตัดสินใจไปพบกับครอบครัวของนายบรรจง ซึ่งยังคงอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงพวกเขาเล่าให้ฟังว่านายบรรจงมีความเครียดจากปัญหาครอบครัวที่รุนแรงจนเขาหายไปเขาเคยบอกกับครอบครัวว่าจะหายไปเพื่อสงบจิตใจแต่ไม่เคยกลับมาเลย เมื่อครอบครัวของนายบรรจงได้รับข่าวเกี่ยวกับการพบศพพวกเขาก็รู้สึกสะเทือนใจ และได้เดินทางมาหาตายายเพื่อติดต่อรับศพไปทำพิธีทางศาสนา เราเสียใจจริงๆที่เขาหายไปอย่างนี้ ภรรยาของนายบรรจงพูดเสียงสั่นเธอยังไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขาได้จากไปแล้ว แต่ขอบคุณมากที่ช่วยให้เรารู้ความจริง ตายายรู้สึกโล่งใจที่ได้ช่วยครอบครัวของนายบรรจง ให้ได้รับคำตอบแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะยังคงเป็นเรื่องที่หนักใจแต่พวกเขาก็ได้ช่วยให้ครอบครัวของนายบรรจงได้มีโอกาสทำพิธีส่งเขาไปในทางที่ดี ในที่สุดเรื่องราวที่ถูกปิดบังมานานก็ได้ถูกเปิดเผยและตายายรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำคือการช่วยให้คนที่มีปัญหาหาทางออกจากความทุกข์ได้แม้ในที่สุด เขาจะจากไปแล้วแต่พวกเขาก็ได้ช่วยให้ความสงบกลับคืนมาในครอบครัวนี้ หลังจากการเปิดเผยความลับและการช่วยเหลือครอบครัวของนายบรรจงในการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับการหายตัวไปของเขาตายายรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาเบาลงและแม้จะมีความเศร้าสร้อยจากการสูญเสียแต่พวกเขาก็รู้สึกถึงความสงบที่ตามมาหลังจากการค้นพบความจริง วันหนึ่งหลังจากพิธีกรรมทางศาสนาที่จัดขึ้น เพื่ออุทิศให้แก่นายบรรจงครอบครัวของเขาได้มาที่บ้านของตายายเพื่อขอบคุณพวกเขานำอาหารมาขอบคุณตายายที่ช่วยให้ความจริงถูกเปิดเผยและให้พวกเขามีโอกาสได้ทำพิธีส่งนายบรรจงอย่างเหมาะสม ขอบคุณมากนะคะถ้าไม่มีท่านคงไม่มีทางรู้เรื่องนี้ได้เลย ภรรยาของนายบรรจงกล่าวด้วยน้ำตาคลอตอนนี้เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นบ้างแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ทิ้งเราไปจริงๆตายายทัศน์และสมพรยิ้มให้กับครอบครัวของนายบรรจงแม้ในใจจะยังคงเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคนอื่นดีขึ้น หลายสัปดาห์ผ่านไปสถานที่นั้นกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม ไร่ข้าวโพดยังคงเติบโตอย่างงดงาม และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ค้างทำนองเดียวกันกับตอนที่ตายายอาศัยอยู่ที่นั่นความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้ง ตายายเริ่มใช้ชีวิตตามปกติพวกเขายังคงทำงาน ในไร่ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกว่าทุกคืนที่พวกเขามองขึ้นไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวพวกเขารู้สึกถึงการติดต่อจากสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้แต่รู้ดีว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและช่วยให้ความสงบกลับมาสู่ชีวิตของคนอื่นได้ วันหนึ่งขณะที่ตายายทัศน์เดินตรวจไร่ของเขาเขาหยุดมองไปยังทุ่งข้าวโพดที่เขาปลูกและเห็นเงาของท้องฟ้าทองประกายท่ามกลางแสงสีทองที่สะท้อนจากพระอาทิตย์ตกดินตายายคิดในใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลและเขาเชื่อว่าความสงบที่เขาและภรรยาได้รับนั้นเป็นผลจากการทำดีและช่วยเหลือผู้อื่น บางทีความสงบก็มาในเวลาที่เราต้องการมันที่สุด ตายายทัศน์พูดกับตัวเองเบาๆขณะยิ้มออกมา ในคืนนั้นเมื่อทั้งสองกลับไปนั่งที่ระเบียงบ้านไม้ที่เงียบสงบตายายรู้สึกถึงความสุข และความสงบที่ได้รับกลับคืนมาแม้ไม่ใช่การปลดปล่อยหรือคำสาปใดๆแต่เพียงแค่การช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็ทำให้ทุกอย่างกลับมามีความหมายและสมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับความสงบที่จริง ที่ได้มาจากการช่วยเหลือ และการมีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ความสันติสุขนี้กลายเป็นสิ่งที่ตายายจะจดจำไปตลอดชีวิตและพวกเขารู้ดีว่านี่คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่พวกเขาสามารถทำได้